ชอบมากเลยที่คุณพูดวันนี้คุณพูดดีมากเลยว่าอ๋อตอนนั้นเนี่ยบ้านเมืองสังคมมันมีปัญหา ความวุ่นวายมันไม่มีทางออก ผมเนี่ยไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะได้ยินประโยคนี้จากปากภูมิธรรมจึงชื่นชมนี่ชื่นชมจริงๆเพียงแต่ว่าแกยังขี้ขลาดเกินไปที่จะแจกแจงให้เห็นว่าความวุ่นวายของบ้านเมืองจนไม่มีทางออกเกิดขึ้นจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรและคนในพรรคเพื่อไทย ตอนนั้นยิ่งลักษณ์ลาออกจากการเป็นนายกยุบไม่ได้ลาออกยุบสภา เสร็จแล้วศาลสั่งให้พ้นจากการเป็นนายกเพราะคุณไปย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีอย่างไม่เป็นธรรม คณะรัฐมนตรีที่ลงมติย้ายถวิลเปลี่ยนสีร่วงจากเก้าอี้หมดเลยซึ่งเวลานั้นทุกคนคือรักษาการรักษาการนายกรักษาการรัฐมนตรีพอเจอคำสั่งนี้ของศาลหลุดหมดเหลืออยู่ไม่กี่ตัวกระยอมหนึ่งขนจักแร้เด็กวัยรุ่นยังเยอะถังออกมายึดอำนาจเลยหรือเปล่าเปล่า ไม่ใช่ครับ เขาบอกให้ฝ่ายการเมืองคุณไปคุยกันแล้วคุณไปหาทางออกให้บ้านเมืองระหว่างนั้นควบคุมสถานการณ์ด้วยการประกาศกฎอัยการศึกแค่นั้นเพื่อยุติความรุนแรง เพราะมีการชุมนุมกันมีความรุนแรงต่างๆเกิดขึ้นมีการกราดยิงกลุ่มเป่านกหวีด แล้วก็มีม็อบเตรียมการอยู่ที่ถนนอักษะใส่เสื้อแดงๆเตรียมจะขนคนมาปะทะกัน ทหารได้ข้อมูลพวกนี้หมดเห็นเส้นทางอาวุธสงครามหมดจึงเข้าควบคุมสถานการณ์ด้วยการประกาศกฎอัยการศึกห้ามทุกฝ่ายชุมนุมให้แยกย้ายกลับบ้าน เสร็จแล้วบอกคู่ขัดแย้งทั้งหลายทั้งปวงแกนนำนปชแกนนำกปปส รัฐมนตรีรักษาการตัวแทนจากพรรคการเมืองต่างๆมาประชุมกันเด้ แล้วหาทางออกให้ประเทศ ทางออกเวลานั้นเนี่ยมีการขอให้สว ใช้อำนาจ ผ่าทางตันให้บ้านเมืองซึ่งมันมีช่องทางอยู่ในรัฐธรรมนูญ แต่สวก็มีความกังวล เพราะวิธีการคือจะต้องนำความขึ้นกราบบังคมทูลสวไม่อยากให้ความขัดแย้งทางการเมืองลุกลามล่วงเกินไปถึงองค์พระประมุข เพราะพระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมืองและเหนือความขัดแย้งสวทำถูกแล้ว จึงให้ฝ่ายการเมืองเนี่ยหาทางออกให้ได้ ทางออกหนึ่งที่เขาเสนอกันในที่ประชุมคือ รัฐมนตรีรักษาการ ช่วยลาออกได้ไหมครับ มันจะได้สมบูรณ์ในคำว่าสุญญากาศ เมื่อสุญญากาศก็เป็นเหตุผลอันชอบและไม่มีความขัดแย้งขุ่นมัวลามเลยไปสู่ช่องทางที่สวจะนำความขึ้นกราบบังคมทูล ชัยเกษมนิติสิริ ไม่ลาออก กูจะคาอยู่อย่างเงี้ย เมื่อบ้านเมืองไม่มีทางออกทหารก็ต้องกระโดดถีบประตูหน้าต่างให้มันระบายอากาศฝ่ายค้านไม่ให้อภิปราย รวบรัดตัดความทุกประการแล้วปล่อยให้ประชาชนตายฟรีเอาเงินไปแล้วมึงไม่ต้องรู้ว่าใครฆ่าพวกมึง นี่คือประชาธิปไตยที่งดงามเหรอครับ คุณภูมิธรรมครับ ประชาธิปไตยบัดซบ คือกุญแจเปิดประตูรัฐประหาร ถามท่านผู้ชมเลยตั้งแต่เกิดมา มีการรัฐประหารครั้งไหนบ้าง ที่ไม่มีเหตุนำมาก่อน และเหตุที่นำมาก่อนมีครั้งไหนบ้างที่ไม่ได้มาจากฝ่ายการเมือง มีครั้งเดียว คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้า คณะ ราษฎรอ้างสารพัดถึงปัญหาเศรษฐกิจถึงการรวบอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แล้วคุณก็เอาปืนเอารถถังไปปล้นอำนาจนั้นมา แล้วเรียกมันว่าประชาธิปไตย ประชาชนไม่ตอบรับพวกคุณพวกคุณไปต่อไม่ได้พวกคุณแย่งอำนาจกันเองท้ายที่สุดต้องประนีประนอมแล้วกลับเข้าสู่ จุดสมดุลที่เรียกว่า ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประชาชนประเทศชาติราชบัลลังก์ ไม่จำเป็นต้องขัดแย้งกันและเกื้อหนุนกันเสมอมา เมื่อประชาธิปไตยกลายเป็นทุนสามานคดโกงนี่ฉันจะย้อนกลับไปยังพี่ชายของยิ่งลักษณ์เลยนะเพราะก็ถูกรัฐประหารเหมือนกันและภูมิธรรมก็ไม่กล้าพูดเหมือนกัน ทำไมทักษิณถูกรัฐประหารภูมิธรรม โกงไง โกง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 ใช้อำนาจโดยมิชอบใช้ความรุนแรง ปราบยาเสพติดความรุนแรงในภาคใต้และปลุกระดมผู้คนมาจาบจ้วงล่วงละเมิดใช่หรือไม่ คนไทยไม่ทน จึงเกิดแรงต่อต้าน เกิดคนเสื้อเหลือง และถึงจุดหนึ่งความรุนแรงเกิดขึ้นทุกหย่อมย่าน การรัฐประหารก็เกิดขึ้น เห็นไหมครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆนั่งกระดิกตีนกินกาแฟกันเสร็จทหารมันก็รวมหัวกันยึดอำนาจดีกว่าเว้ยสนุกดี ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นความดีความชั่วไม่ได้อยู่ที่ว่ามันเป็นประชาธิปไตยหรือมันเป็นรัฐประหาร ความดีหรือความชั่วมันอยู่ที่ว่าเมื่อได้อำนาจมาแล้วเอาอำนาจนั้นไปทำอะไร ทักษิณได้อำนาจจากประชาธิปไตยผ่านการเลือกตั้งได้เสียงยังไม่ข้างมากนะ ไปควบรวมพรรคเล็กพรรคน้อยจนเป็นเสียงส่วนใหญ่และนำมาสู่คำว่าเผด็จการรัฐสภา ชั่วช้าสามานโกงแล้วโกงอีกโกงแล้วโกงอีกเอาเงินประเทศชาติเงินประชาชนไปเป็นเงินของตัวเองของโคตรญาติ โคตรญาติเป็นใหญ่ได้โดยการผลักดันข้ามหัวคนอื่นๆลัดขั้นตอนกฎหมาย เนี่ยประชาธิปไตยที่ดี การมาจากประชาธิปไตยไม่ใช่เครื่องรับประกันว่ามันดี ให้ดูที่การกระทำสำคัญคือการใช้อำนาจของมัน และบัดนี้เป็นไง ไอ้ที่จะต้องเข้าคุกและกำลังเถียงกันว่ามันเคยติดคุกหรือยังเนี่ยไอ้ชายที่ชื่อทักษิณชินวัตรเนี่ย จากคดีอะไรล่ะ จากคดีโกงทั้งนั้นใช้อำนาจโดยมิชอบทั้งนั้นอำนาจที่มาจากประชาธิปไตยล้วนๆใช่ไม่ใช่